ค่ะวันนี้นะคะนัดอยู่กับอานะคะที่โรงงานเพชรสีคิ้วนะคะ
อ่า สวัสดีครับ
อยู่ที่สีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะคะ
ครับ
วันนี้อาจะพาชม
พาชมโรงงานเนี่ย
โรงงาน
รีไซเคิลนะ
รีไซเคิลเป็นโรงงานรีไซเคิลนะคะ อาทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ทุกอย่างเลยตั้งแต่เศษเหล็กเศษกระดาษนะขวดพลาสติกพลาสติกนี่รีไซเคิลด้วยนะ
ค่ะ
ย่อยสลายส่ง ลงหลอมเลยนะ
อามีฐานลูกค้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ
โหฐานลูกค้าเพียบเลย
ไปที่ไหนบ้างคะอา
ไปส่งก็มีระยองชลบุรีกบินทร์บุรี เป็นที่ประมาณนี้
เป็นที่ประมาณนี้
ที่ไหนราคาถึงก็ไปที่นั่นเลย
ค่ะ
ได้หมด
อาเป็นเจ้าของหรือเป็นยี่ปั๊วหรือเป็นซาปัวยังไงคะ
เป็น เหมือนกับว่าเป็นยี่ปั๊วรับซื้ออยู่ในเขตอำเภอนี้ในจังหวัดนี้ประมาณนี้
ค่ะอื
ฐานลูกค้าก็ทั่วสารทิศเลย
ม ค่ะ
มาจาก ในอำเภอทั้งหมดแล้วก็ต่างจังหวัดเช่นลพบุรีเช่นอำเภอด่านขุนทด
ค่ะ
หรือปากช่องอะไรก็มากันหมด
ค่ะ
มาหมดเลย
แล้วส่วนใหญ่เวลาเขามาส่งแล้วเขามาชั่ง
ก็คือส่วนมากส่วนใหญ่แล้วเป็นลูกค้าที่รับซื้อจากในหมู่บ้านคือเขามีร้านเล็กๆของเขาอยู่ที่ในหมู่บ้านแล้วก็มาคัดแยกเรียบร้อยแล้วก็มาส่ง
ค่ะ ค่ะ
มาส่ง
เรามีเครื่องชั่งที่นำเข้ามาติดตั้งมามาตรฐานนะคะ
ใช่ เครื่องชั่งมาตรฐาน50 ตัน
50 ตัน
ยาว7 เมตร
ค่ะ เพราะทุกอย่างมีพร้อมหมดเลยในโรงงาน
ก็มีการ audit ทุก2 ปี
อ๋อค่ะ
audit ทุก2 ปี
พื้นที่โรงงานนี่กว้าง
พื้นที่โรงงานตรงนี้ตั้งแต่หน้าบ้านไปถึงกองขวดเนี่ยนะมันทั้งหมด6 ไร่ 3 งานเสร็จ
ที่ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะอา
เกี่ยวกับรีไซเคิลทุกชนิดเลยก็มีเศษขวดเศษกระดาษพลาสติกเศษเหล็กกระดาษก็เอามาอัดก้อนเศษขวดก็เข้า
ค่ะ
โลโม่แล้วก็ไปหลอมอีกทีนึง
อื
เศษเหล็กก็เข้าเตาหลอมที่กบินทร์บุรีชลบุรีระยองแล้วแต่บริษัทไหนที่มีราคาดี
ม ค่ะ ค่ะ
ก็ไปได้หมดไม่ขึ้นจากใคร
อืมค่ะอาเป็นยี่ปั๊วใหญ่เลยใช่ไหมคะอยู่ใน
เป็นยี่ปั๊วใหญ่ในอำเภอนี้เลยครับครับ
อำเภอสีคิ้วเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วถ้าเกิดเขาเอามาส่งแล้วเนี่ยเรามีเครื่องชั่ง
มีเครื่องชั่งที่มาตรฐานเลยจะซื้อจะขายก็ตาชั่งนี้เลย
ค่ะ
นะ50 ตัน
50 ตัน
รถ 10 ล้อได้
ค่ะ
รถเทรลเลอร์ก็ไม่ได้นะเพราะว่าตาชั่งไม่ถึงส่วนมากจะเป็นรถ10
อืม
ล้อพ่วง
ค่ะ
เป็นรถ10 ล้อพ่วงมากกว่า
ค่ะขนาดโรงงานนี่กว้าง
เฉพาะที่ทำกิจการอยู่นี้ทำโรงงานอยู่นี้ก็6 ไร่ 3 งานเสร็จๆนะครับ
อืม6 ไร่ 3 งานเศษ
ครับ
เครื่องจักรพร้อมทุกอย่างเลยใช่ไหมคะอืม
เครื่องจักรพร้อมทุกอย่างเลยมีเครื่องอัดกระดาษที่เป็น automatic นะแล้วก็เครื่องบดย่อยสลายที่เป็น
ค่ะ
automatic เหมือนกัน
อื
ก็ไม่ต้องใช้คนเยอะ
ม ค่ะ
จากที่รายหนึ่งใช้คนประมาณ12 คนตอนนี้แค่2 คนใช้คนแค่2
ค่ะ
คนเอง
ใช้คนแค่สองคน
โรงโม่พลาสติกนะ
ค่ะมีออฟฟิศมาตรฐานเรียบร้อยนะคะ
มีออฟฟิศมาตรฐานเข้าอยู่ได้เลยพร้อม
มีกล้องวงจรปิดเรียบร้อยนะคะ
กล้องปิด มีทุกตัวทุกจุดเลย
มีกล้องวงจรปิดทุกตัวเราสามารถดูการทำงานของพนักงานในโรงงานได้หมดเลยนะคะ
ครับ
เดินเข้ามาดูในโรงงานได้นะคะว่าโรงงานน่ะสะอาดเป็นระเบียบนะคะไม
อ๋อที่นี่ได้รับรางวัลดีเด่นจากกรมมลภาวะด้วยนะ
่รกนะคะ อื
ได้รับรางวัลดีเด่น
ม
จากมลกรมไอ้กรมมลภาวะไอ้กรมมลพิษอะกรมมลภาวะของอธิบดีอยู่ในกรุงเทพอะนะ
ค่ะ อ
ก็มาตรวจ
ืม
แล้วเขาก็ให้รางวัลดีเด่นประจำ
ค่ะ
อำเภอ
ค่ะ
ก็อย่างนั้น
ที่นี่ดูอากาศถ่ายเทนะคะไม่อบอ้าวนะคะ
โอ้ ลมพัดตลอด
ลมพัดตลอดอากาศเย็นนะคะ
ลมพัดตลอด ครับ
พอเข้ามาแล้วจะเห็นการจัดการนะคะ นี่ค่ะ เป็นโรงอัดกระดาษใช่ไหมคะอา
ครับอัดด้วย
อัดด้วยเก็บด้วยนะคะ
อัดด้วยเก็บด้วยนะครับ
จะเห็นความสะอาดนะคะ ว่าไม่มีมลพิษมลภาวะเลยนะคะ โครงสร้างของโรงงานนี้เป็นเหล็กหมดเลยใช่ไหมคะ
เป็นเหล็กหมดครับเป็นเหล็ก
แข็งแรงใช่ไหมคะแข็งแรง
แข็งแรงครับแข็งแรง พายุฤดูร้อนมาหลายรอบแล้วเอาไม่อยู่เอาไม่ไป นะ
ก็คือโครงสร้างแข็งแรงนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ เข้ามาแล้ว สามารถดำเนินธุรกิจต่อได้เลยใช่ไหมคะ
ครับได้เลยครับ แค่มาปรับปรุงนิดหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันก็10 กว่าปีแล้วก็มันก็ ชำรุดทรุดโทรม
อ๋อ
เป็นธรรมดา
ค่ะ
ก็ ถ้าคิดว่าจะเข้ามาทำกิจการใหม่ก็ปรับปรุงนิดหน่อยก็อยู่ได้อย่างดีแล้วก็ใช้ได้เลยอย่างเงี้ยครับดีมากเลยไม่ต้องทำอะไรมากทำได้เลย
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
กระดาษพวกนี้ที่เราอัดไว้แล้วนี่คือรอส่งเข้าโรงหลอมหรือยังไงคะ
รอส่งครับรอส่งเข้าโรงหลอม
อืม คือเรามีฐานลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่ครับก็ก้อนละตัน100 โล
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็100 กว่าตัน
อ๋อ
ก็รอ
ค่ะ
ช่วงเวลาครับ
ค่ะ เข้ามาแล้วก็คือสามารถสานต่อได้เลย
สานต่อได้เลยครับสานต่อได้เลย
ค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีฐานลูกค้าอะไรใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ด้านหลังนี่เป็นอะไรคะ
ตรงนี้เป็นโรงเก็บนุ่นนะตรงนี้เป็นโรงเก็บนุ่น
อ๋อ เป็นโรงเก็บนุ่นใช่ไหมคะ
นะ 12 ปีแล้วก็สภาพก็ยังโอเคอยู่ใช้ได้นะครับ
อ๋อ ยังทำธุรกิจเกี่ยวกับนุ่นด้วยใช่ไหมคะ
ครับนุ่นก็ทำนุ่นเก่านะฮะนุ่นเก่าเป็นนุ่นเก่าที่ไม่ใช้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับตรงนี้ก่อนก็ได้
เราจะเห็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังโรงงานต่อจากพื้นที่ที่ทำโรงงานมานะคะ ยังเหลือพื้นที่กว้างขวางมากนะคะสำหรับที่จะทำสวนนะคะ พื้นที่กว้างขวางนี่แค่ในพื้นที่แค่บริเวณ 13 ไร่ใช่ไหมคะอา
อันนี้ มี 13 ไร่มีต้นพยุงด้วยนะพยุงก็กำลังโตเลยตอนนี้ ต้นพยุง
เรามาดูกันนะคะว่าพื้นที่ข้างหลังยังกว้างอีกเยอะนะคะ อันนี้อยู่ในแค่ในพื้นที่แค่13ไร่นะคะ ด้านหลังที่เราเห็นอยู่ตรงนู้นนะคะ มันจะเป็น
เป็น บ่อน้ำประมาณ2 ไร่
บ่อน้ำ บ่อน้ำกี่ไร่นะคะ
ประมาณ2 ไร่
บ่อน้ำมีความกว้างพื้นที่กินพื้นที่ไป2ไร่นะคะ มีน้ำธรรมชาติใช้ตลอดปีนะคะ
โอ้ตลอดปีเลย
ถ้าสามารถเข้ามาแล้วด้านหลังเนี่ยเราสามารถทำสวนได้นะคะ
โอ้โหจะ ทำบ้านพักเป็นรีสอร์ทก็ได้
ได้หมดเลยใช่ไหมคะเพราะพื้นที่มันยังเหลืออีกเยอะ
มีถนนไปข้างหลังอีก
อ๋อ ยังมีถนนไปข้างหลังใช่ไหมคะ
ข้างหลังนั่นอีกประมาณ3 ไร่นะเนี่ย
ต่อจากบ่อน้ำใช่ไหมคะ
ใช่เป็นนาข้าวก็ได้ทำนาข้าวเคยทำนาข้าวอยู่แต่นี้ทำไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
เคยปลูกข้าวอยู่แต่ก็ปล่อยทิ้งรกร้างไป
เท่ากับว่าใน13ไร่เนี่ยพอเป็นโรงงานอยู่ด้านหน้า
ด้านหน้าเป็นประมาณ6ไร่3งานนั่นแหละ
6ไร่3 งาน
ส่วนข้างหลังนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณ6ไร่กว่าๆเหมือนกัน
6ไร่กว่าๆยาวไปนะคะหลังจากที่เห็นเราจะเห็นบ่อน้ำแล้วนะคะบ่อน้ำนี่ประมาณ2 ไร่
มันยาว ประมาณ 2ไร่ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ
แล้ว ค่ะ
น่าจะอยู่ประมาณนี้
อยู่ประมาณนี้นะคะไม่เกินกว่า2 ไร่
มีน้ำใช้ตลอดปีตลอดชาติเลย
มีน้ำใช้ตลอดปี บ่อนี้ก็เป็นบ่อในพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็มีถน
มีถนนไปด้วย
นในที่ดินของเราเอง
ไปปลูกบ้านน้อยๆอยู่ข้างหลังแบบแสนจะสงบก็ได้นะ
ยังไปถึงด้านหลังอีกยังมีพื้นที่เหลืออีกเท่าไหร่นะคะข้างหลัง
ประมาณ 3ไร่ในข้างหลังตรงนั้น
อีก3 ไร่นะคะ
ถึง ไม่ถึง3ไร่ก็ประมาณ2ไร่เศษ
ประมาณ2ไร่เศษๆต่อจากที่เป็นบ่อน้ำนะคะสามารถทำบ้านพัก ตากอากาศ
โอ้สบายเลย
ไว้พักผ่อนอีกเยอะแยะนะคะแต่จะเห็นอยากให้ดูอีกแปลงหนึ่งนะคะที่ติดกันจะเป็นของคุณอานี่แหละค่ะเห็นรั้ว
ข้ามรั้วลวดหนามไปก็อีกแปลงหนึ่ง
ข้ามรั้วลวดหนามไป เยอะไหมคะอา
ก็วัดจากลวดหนามไปก็22 เมตรไปถึงฝั่งนู้นเลยแล้วก็ยาวไปถึงข้างหลังนู้นเหมือนกัน คือเป็นคู่ขนานกันไปเลยเนี่ยคู่ขนานกันไปเลยทั้ง2แปลง3แปลงนี้คู่ขนานกันไปเลยเป็นแปลงเดียวกันสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดกี่ไร่คะรวมกันทั้งหมดเลย
20 ไร่เศษๆนะครับ3แปลงรวมกัน20
อ๋อ
ไร่เศษๆเลยครับ
ค่ะ
แต่ดูแล้วมัน ไม่น่าเชื่อว่ามันจะอยู่20 ไร่นะเขาทำโฉนดผิดหรือเปล่า เพราะว่ามันกว้างมากเลยนะครับ
มันกว้างมากถ้าอยากให้ไม่เห็นนะคะว่าจริงๆแล้ว20ไร่เป็นพื้นที่ที่เยอะมากค่ะพื้นที่เยอะมากเราจะเห็นว่าพื้นที่ที่ทำโรงงานทำบ้านทำออฟฟิศแล้ว
เยอะมาก
ยังเหลือพื้นที่ด้านหลังโรงงานยังมีบ่อน้ำแล้วพื้นที่ว่างๆฝั่งนู้นนะคะที่ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างยังไม่ได้ทำอะไรอีก7ไร่กว่าๆนะคะดูพื้นที่รวมๆแล้วเยอะมากอยากให้ลองเข้ามาเที่ยวดูก่อนได้นะคะว่าชอบบรรยากาศชอบและมีไอเดียต่อธุรกิจกันได้หรือเปล่านะคะลองเข้ามาเยี่ยมชมดูก่อนนะคะโทรหานัดได้ตลอดนะคะยินดีพาเข้ามาเที่ยวชมมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมโทรหานัดได้ที่เบอร์ 095-787-8879 ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะ